H&M Lady Levi Jeans
นี่นะคะ ป้ายนี้เลยลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เรามาดูสภาพหน้าร้านนะคะ ลูกค้ามาเปิดหน้าร้าน
เอาอย่าง
เปิดเลยค่ะ นี่นะคะ ป้ายนี้
H&M Lady Levi Jeans 100 ตัว
เรามาดูพร้อมๆกับลูกค้าหน้าร้านเลยนะคะ
รีวาย ไซส์ก็กำลังดี นี่น่าเป็นของผู้ชาย
เป็นรีวายทั้งกระสอบนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็แคปรูป แจ้งเข้ามาในเพจในไลน์ได้นะคะ มี100ตัวนะคะ กระสอบนี้ เรามาถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องแพ็คของให้ลูกค้า ก็จะประมาณนี้นะคะ สีก็จะประมาณนี้เลย นี่นะคะ รีวายทั้งกระสอบนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ